ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์แต่อยู่ที่การไม่อยากให้มันเป็นหลายครั้งเราเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้ใจหนักคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคำพูดของใครบางคน เรื่องที่ไม่เป็นไปตามแผนหรือสิ่งที่เราไม่เลือกแต่ต้องเจอแต่ถ้าลองดูให้ใกล้ขึ้นจะเริ่มเห็นว่าเหตุการณ์ทำได้แค่เกิดมันไม่ได้มีพลังพอจะทำให้ใจทุกข์เอง สิ่งที่ทำให้ใจหนักจริงๆคือประโยคเงียบๆในใจว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ประโยคนี้ไม่ได้พูดออกมาแต่ใจพูดอยู่ตลอดพอเหตุการณ์เกิดใจจะรีบเทียบกับภาพที่อยากให้เป็น ถ้าไม่ตรงใจจะเริ่มต้านต้านด้วยความหงุดหงิดต้านด้วยความเสียใจหรือบางทีก็ต้านด้วยความเงียบที่แน่นอยู่ข้างในเหตุการณ์ยังอยู่เท่าเดิมแต่ใจเพิ่มแรงเข้าไป ลองสังเกตดู ในวันที่เรื่องยากเกิดขึ้นถ้าใจไม่พูดว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเกิดกับฉันวันนั้นแม้จะไม่สบายแต่จะไม่ทรมานความไม่สบายกับความทรมานไม่ใช่เรื่องเดียวกันความไม่สบายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ความทรมานเกิดจากการสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพุทธแท้ไม่ได้บอกให้ชอบในสิ่งที่ไม่ชอบแต่ชวนให้เห็นว่าสิ่งที่เกิด ได้เกิดไปแล้วการไม่อยากให้มันเป็นไม่ได้ย้อนเวลาและไม่ได้ทำให้มันหายแต่มันทำให้ใจ ต้องอยู่กับสองเรื่องพร้อมกัน เรื่องที่เกิดและเรื่องที่อยากให้ไม่เกิดใจจึงเหนื่อยถ้าในบางช่วงคุณยอมรับว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆไม่ต้องชอบไม่ต้องเห็นด้วยและไม่ต้องบอกว่าดีแค่ไม่ต้าน แรงในใจ จะลดลงทันทีไม่ใช่เพราะปัญหาหายแต่เพราะใจ หยุดเพิ่มแรงทุกข์ในความหมายนี้ ไม่ได้เกิดจากโลกแต่มันเกิดจากการไม่ยอมให้โลกเป็นอย่างที่มันเป็นในข้อที่หนึ่งนี้ไม่ต้องงบพยายามทำใจให้ยอมรับแค่สังเกตว่าตอนนี้ใจ กำลังไม่อยากให้เรื่องไหนเป็นแบบนี้อยู่การเห็นจะทำให้แรงต้านค่อยๆคคลายไม่ใช่เพราะสั่ง แต่เพราะรู้แล้วว่าการต้านทำให้หนักเรายังอยู่กับข้อที่หนึ่งนี้ยังไม่ต้องสรุปยังไม่ต้องปิดแค่ฟังและดูใจไปพร้อมกันว่าในขณะนี้เหตุการณ์กำลังเกิดของมันและใจกำลังเพิ่มแรงต้านหรือกำลังหยุดสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอย่างเงียบๆและโดยไม่ต้องเพิ่มอะไรอีกถ้าคุณฟังต่อไปจะเริ่มเห็นว่าการไม่อยากให้มันเป็นมักมาเร็วมากเร็วจนเราไม่ทันรู้ตัวเหตุการณ์เพิ่งเกิดแต่ใจวิ่งไปถึงคำว่าไม่น่าเกิด แล้วคำว่าไม่น่าทำให้ใจแยกออกจากความจริงความจริงบอกว่ามันเกิดแล้วแต่ใจบอกว่ามันไม่ควรเกิดช่องว่างตรงนี้เองที่กลายเป็นทุกข์ลองสังเกตดูตอนที่คนเผลอพูดในใจว่าถ้าย้อนกลับไปได้หรือถ้าทำใหม่ได้ประโยคเหล่านี้ไม่ได้ผิดแต่มันดึงใจออกจากปัจจุบันพอใจไม่อยู่กับสิ่งที่เกิดใจจะต้องแบกทั้งอดีตทั้งความคาดหวังและทั้งความเสียดายหนักโดยไม่รู้ตัวพุทธแท้ไม่ได้สอนให้ใจไม่คิดถึงอดีตแต่สอนให้เห็นว่าอดีตไม่สามารถถูกแก้ด้วยการต่อต้านปัจจุบันยิ่งไม่อยากให้เป็นใจยิ่งติดอยู่ติดอยู่กับภาพที่อยากให้เป็นทั้งที่ชีวิตกำลังเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าในบางช่วงคุณยอมรับว่าตอนนี้มันแก้ไม่ได้แล้วไม่ใช่ด้วยความท้อแต่ด้วยความซื่อตรงใจจะหยุดดิ้นไม่ใช่เพราะยอมแพ้แต่เพราะไม่ต้องสู้กับสิ่งที่ผ่านไปแล้วการไม่อยากให้มันเป็นทำให้ใจอยู่ในสงครามที่ไม่มีวันชนะเพราะสิ่งที่เกิดไม่ย้อนกลับแต่การเห็นว่ามันเกิดแล้วทำให้ใจออกจากสงครามนั้นได้ในข้าอที่หนึ่งนี้ไม่ต้องพยายามปล่อยวางเหตุการณ์แค่ดูว่าใจกำลังเถียงกับความจริงตรงไหน การรู้ว่ากำลังเถียงคือการหยุดเถียง ในระดับหนึ่งแล้ว เรายังอยู่กับข้อที่หนึ่งนี้ ยังไม่ต้องจบยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟังและดูใจไป ว่าในขณะนี้ใจ กำลังอยากให้เรื่องใด ไม่เป็นอย่างที่มันเป็น และเมื่อเห็นแล้ว ไม่ต้องแก้ไม่ต้องตัดสินแค่รู้แล้วปล่อยให้ใจ หยุดออกแรงกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้อย่างเงียบๆและอย่างตรงไปตรงมาถ้าคุณอยู่กับการฟังตรงนี้ โดยไม่รีบหาทางออกจะเริ่มเห็นว่าใจไม่ได้ต้องการคำตอบทันทีมันต้องการการหยุดสู้ ลองสังเกตดูตอนที่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วจริงๆถ้าใจยังพยายามถามว่าจะทำยังไงดี ทั้งที่ตอนนี้ ยังทำอะไรไม่ได้คำถามนั้นจะกลายเป็นแรงกดไม่ใช่เพราะถามผิดแต่เพราะใจ ยังไม่ยอมรับจุดที่ยืนอยู่พุทธแท้ไม่ได้บอกให้ใจ ไม่แก้ปัญหา แต่สอนให้เห็นว่าการแก้จะตรงก็ต่อเมื่อไม่สู้กับความจริงก่อนถ้าใจยังต่อต้านสิ่งที่เกิดการตัดสินใจจะออกมาจากความคับแต่ถ้าใจหยุดพูดว่า มันไม่ควรเป็นแบบนี้แม้เพียงชั่วคราวพื้นที่จะเปิดในพื้นที่นั้นการมองจะชัดขึ้นไม่ใช่เพราะคิดเก่งแต่เพราะไม่ถูกอารมณ์ บางตาหลายคนเข้าใจว่าถ้าไม่ต้านจะกลายเป็นคนเฉยฉาแต่ความจริงคือการไม่ต้านทำให้ใจอ่อนโยนกับตัวเองและความอ่อนโยนนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอมันคือ การไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำด้วยความคิดในข้อที่หนึ่งนี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าทุกข์เกิดซ้ำเพราะใจยังไม่ยอมให้มันเป็น นั่นไม่ใช่เรื่องผิดการเห็น ไม่ใช่การกล่าวโทษมันคือ การเปิดไฟให้เห็นว่าแรงอยู่ตรงไหน เมื่อเห็น แรงจะค่อยๆลดไม่ใช่เพราะคุณทำถูกแต่เพราะใจ ไม่ต้องออกแรงต้านสิ่งที่เกิดแล้วเรายังอยู่กับข้อที่หนึ่งนี้ ยังไม่ต้องสรุปยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟังและดูใจไป ว่าในขณะนี้เหตุการณ์ยังคงเป็นอย่างที่มันเป็นและใจกำลังเพิ่มแรงหรือกำลังยอมให้ความจริง อยู่ตรงหน้าโดยไม่ต้องรีบหนีและไม่ต้องเพิ่มเรื่องราวเข้าไปอีกต่อไป ถ้าคุณฟังต่อไป โดยไม่พยายามทำให้ใจ ต้องดีขึ้นจะเริ่มเห็นว่าใจ ไม่ได้ขอให้คุณแก้ทุกอย่างมันขอแค่ไม่เพิ่มแรง ลองสังเกตดู ช่วงที่เหตุการณ์หนึ่งยังคงอยู่ตรงหน้าแต่คุณ หยุดถามว่าเมื่อไรจะผ่านไป ในช่วงนั้นใจ จะไม่รีบไม่รีบหนี ไม่รีบผลักและไม่รีบทำให้มันจบพุทธแท้ ไม่ได้ทำให้ใจ สบายทันที แต่ทำให้เห็นว่าความสบายไม่ได้เกิดจากการเอาชนะมันเกิดจากการไม่สู้กับสิ่งที่เกิดแล้วหลายครั้งเราเสียพลัง ไม่ใช่กับปัญหา แต่เสียกับการคิดซ้ำการเถียงซ้ำและการถามซ้ำทั้งที่คำตอบเดียวคือตอนนี้มันเป็นแบบนี้ถ้าในบางช่วงคุณยอมพูดกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ โดยไม่เติมคำว่าไม่น่าไม่ควรหรือทำไม ใจจะหยุดกระเพื่อม ไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้แต่เพราะคุณยอมอยู่การยอมอยู่กับสิ่งที่เกิดคือการหยุดสร้างทุกข์ใหม่ไม่ใช่การลบทุกข์เก่าในข้อที่หนึ่งนี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าเหตุการณ์ไม่เคยทำร้ายใจโดยตรงแต่ใจ ทำร้ายตัวเอง ด้วยการไม่ยอมให้มันเป็น นั่นคือการเห็นที่สำคัญมากไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องแก้และไม่ต้องทำให้ถูกแค่เห็น แล้วไม่เพิ่มแรงเรายังอยู่กับข้อที่หนึ่งนี้ยังไม่ต้องจบยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟัง และดูใจไปว่าในขณะนี้สิ่งที่เกิดยังคงเป็นอย่าง ที่มันเป็น และใจ กำลังสู้หรือกำลังยืนอยู่กับความจริงนั้นอย่างซื่อตรงและโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มถ้าคุณอยู่กับการฟังตรงนี้โดยไม่พยายามดึงใจ ออกจากความรู้สึกจะเริ่มเห็นว่าความรู้สึกเอง ไม่ได้ทำร้ายใคร มันแค่เกิดแล้วก็อยู่ตามธรรมชาติของมัน สิ่งที่ทำให้หนักคือการที่ใจไม่ยอมให้ความรู้สึกนั้นอยู่อยากให้มันหาย อยากให้มันเปลี่ยน หรืออยากให้ตัวเองไม่รู้สึกแบบนี้แรงอยากเหล่านี้ทำให้ความรู้สึกกลายเป็นภาระลองสังเกตดูช่วงที่คุณ ยอมให้ความรู้สึกหนึ่งอยู่ตรงนั้นไม่อธิบายไม่แก้และไม่รีบผ่านในช่วงนั้นความรู้สึกจะไม่ขยายไม่ใช่เพราะคุณควบคุมมันได้แต่เพราะไม่มีแรงไปผลักมันพุทธแท้ไม่ได้สอนให้ใจไม่มีความรู้สึกแต่สอนให้เห็นว่าความรู้สึกไม่จำเป็นต้องถูกจัดการเมื่อไม่จัดการมันจะทำหน้าที่ของมันแล้วค่อยๆคคลายหลายคนกลัวว่าถ้าไม่ต้านความรู้สึกจะอยู่ตลอดไปแต่ความจริงคือสิ่งที่ถูกต้านต่างหากที่อยู่ได้นานในข้อที่หนึ่งนี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าการไม่อยากให้มันเป็นทำให้ความรู้สึกติดอยู่นั่นคือการเห็นที่พาใจออกจากวงเดิมไม่ต้องดันไม่ต้องเร่งและไม่ต้องสรุปแค่ปล่อยให้สิ่งที่เกิดได้ทำหน้าที่ของมันเรายังอยู่กับข้อที่หนึ่งนี้ยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟังและอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็นโดยไม่ต้องถามว่าควรเป็นอย่างไรแค่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้และใจกำลังเพิ่มแรงหรือกำลังหยุดออกแรงกับมันอย่างเงียบๆและอย่างตรงไปตรงมาถ้าคุณฟังต่อไปโดยไม่พยายามทำให้ความรู้สึกต้องมีคำอธิบายจะเริ่มเห็นว่าความรู้สึกไม่ต้องการเหตุผลมันต้องการพื้นที่ให้เป็นของมันเองหลายครั้งเราพยายามเข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้แต่ยิ่งพยายามเข้าใจใจยิ่งออกแรงและความรู้สึกก็ยิ่งไม่คลายลองสังเกตดูช่วงที่คุณไม่ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่แค่รู้ว่าตอนนี้มีความรู้สึกนี้อยู่ในช่วงนั้นความรู้สึกจะไม่แข็งไม่ใช่เพราะคุณเข้าใจมันแต่เพราะคุณไม่ไปขวางมันพุทธแท้ไม่ได้สอนให้ใจรู้เหตุผลของทุกอย่างแต่สอนให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องรู้เพื่อจะอยู่ได้เมื่อไม่อยากให้มันเป็นใจจัดตึงเมื่อไม่อยากเข้าใจมันใจจะเบาในข้อที่หนึ่งนี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจพยายามมากเกินไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองนั่นคือจุดที่การไม่อยากให้มันเป็นกำลังคลายไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรถูกแต่เพราะใจหยุดเพิ่มแรงเรายังอยู่กับข้อที่หนึ่งนี้ยังไม่ต้องจบยังไม่ต้องสรุปแค่ค่อยๆฟังและดูใจไป ว่าในขณะนี้สิ่งที่เกิดยังคงเกิดและใจ กำลังยอมให้มันอยู่หรือกำลังพยายามทำให้มันเป็นอย่างอื่นแค่เห็นตรงนี้โดยไม่ต้องเปลี่ยนก็เพียงพอแล้ว และตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องพยายามเข้าใจทุกอย่างที่ได้ฟังมาไม่จำเป็นต้องสรุป ว่าควรทำอย่างไร หรือควรรู้สึกแบบไหนสิ่งที่ได้ฟังมาไม่ได้มีไว้เพื่อแก้ชีวิตแต่มันมีไว้เพื่อให้เห็นว่าหลายครั้งใจหนักไม่ใช่เพราะเหตุการณ์แต่เพราะใจ ไม่ยอมให้สิ่งที่เกิดเป็นอย่างที่มันเป็นจากตรงนี้ไม่ต้องตรวจดูว่าตัวเองยอมรับได้ดีแค่ไหนแค่รับรู้ว่า ตอนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นอาจเป็นความรู้สึกอาจเป็นความคิดหรืออาจเป็นเรื่องหนึ่งที่ยังไม่คลี่คลายถ้าใจ ยังไม่อยากให้มันเป็นก็ไม่เป็นไร การรู้ว่ายังไม่อยากคือความซื่อตรงแล้วไม่ต้องฝืนยอม ไม่ต้องเร่งผ่านเพราะการไม่ต้านไม่ได้แปลว่าต้องชอบมันแค่หมายถึงไม่ทำร้ายใจ ด้วยการสู้กับสิ่งที่เกิดแล้วตอนนี้ ไม่ต้องคิดต่อไม่ต้องแก้แค่อยู่ตรงนี้กับสิ่งที่กำลังเป็นปล่อยให้เรื่องราวค่อยๆคลายของมันและปล่อยให้ใจ หยุดออกแรงเท่านี้ ก็พอแล้ว